สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่า เรื่อง ใส้กรองปั้มติ๊กนะครับเนี่ยครับท่อระบายเบนซินของปั๊มติ๊กนะฮะ ดูครับสภาพคือดูไม่ได้ครับ อันนี้ของใหม่ อันนี้ของเก่า โอเค เราถอดมาเจอกัน นี่นะครับแต่เราจะทำการ ถอดเนี่ย ออกมาแล้วก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับดูสภาพครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะ ดูสภาพมันโคตรแย่ คือถ้าเกิดว่ามันกรองมันตันแล้วปั้มติ๊กมอเตอร์มันทำงานหนัก มันก็จะสามารถทำให้ปั้มติ๊กตรงนี้เสียเสียได้ครับ ทำงานหนักเกินแล้วแบบมันดูดทำงานหนักดูดแบบไม่ขึ้นนะเพราะกรองนี้มันตันนะ เราไม่รู้ว่า ถังน้ำมันของเรามันมีสกปรกแค่ไหนเนาะ พอถังน้ำมันเราสกปรกมันมีพวกเศษฟงเศษฝุ่นบางทีเราไปเติมปั๊มลงปั๊มหลอดขี่เข้าไปในป่ามันจะมีปั๊มหลอดน้ำมันไม่สะอาดครับ มันจะทำให้ เศษฝุ่นสะสมไปเรื่อยๆครับ หลายปีโอเคครับเดี๋ยวเราไป ดำเนินกันต่อไป เราทำการถอดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่สามตัว แล้วก็บิดกันขึ้นมา ที่จริงมันจะมีชุด โอลิงแรงดันปั๊มแต่งนะครับเห็นพี่เก่งก็รีวิวอยู่นะ แต่เราไม่ทำนะครับเราจะทำแค่เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ของเราพอ จะถอดขึ้นมาได้เลย โอ้สายไฟตรงนี้ ต้องถอดเนาะ นี่ก็ต้องถอดสายไฟครับมันจะมีสายไฟอยู่ นี่ครับจากข้างล่างวิ่งขึ้นมา เข้าตรงนี้มันจะมีสายบวกกับสายลบ เราทำการถอดสายไฟออกมาก่อนนะครับ อู้เก่ามากเลย ออกมาแล้วครับหนึ่งเส้น สายลบสายบวกโอเค เท่านี้ นี่ ออกมาแล้วนะครับด้านในเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ เราจะถอดเจ้าตัวนี้ออกนะครับเปลี่ยนเจ้ากองนะฮะ ทำการเคาะมันเลย เฮ้ย โอเคครับ เราจะทำการใส่ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ไม่มีไม่มีลูกยงลูกยางเลยนะ แล้วเราจะรื้อดูว่าข้างในมันเป็นยังไง เราจะผ่าเสร็จนะ เราจะผ่าดู ความสกปรกของมันข้างในฮะ เพื่อความแข็งแรง โอเค เราจะใส่กลับไปเดิมที่เดิมครับ นี่ครับ เราจะใส่ประกอบกลับไปเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ได้ ใส่กรองเข้าไปใหม่ละ ถอดอันเก่าออกละ นะฮะ โอเค เรามาใส่กัน นี่ครับ เราใส่กลับไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะประกอบเข้าไป นี่ นี่เราใส่นั่นละ กดเข้าไปแน่นๆนะ เดี๋ยวมันหลุดนะ เฮ้ย เข้ามันจะดังกรอบเข้าไปในล็อกของมันนะฮะ จากนั้นแล้วก็นี่ครับ ประกอบน็อตเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวสายไฟ โอเค สายไฟใส่ใส่ ใส่สายไฟ นี่ให้มันดังกลับเข้าไปในล็อกของมันนะฮะ เอา เก็บเข้าที่มันนะฮะมันจะมีช่องเก็บสายมันอยู่ นี่ ก็ดันเข้าไปในช่องที่ของมัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอันว่า ง่ายๆ ไม่ยากเลย นะครับ ไม่ยากเลยครับเนี่ย เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ถึง ยี่สิบนาทีเลย โอเค ก่อนที่รถจะพังนะครับ แนะนำครับ ควรเปลี่ยนเนาะดูสภาพแบบ คนละเรื่องเลย <laughs> ที่รถเราก็จะเดินสะดวกแล้ว ความแรงดันน้ำมันก็จะ มีมากขึ้นอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าอันเก่ามันค่อนข้างที่จะ ตันนะอันใหม่ก็ ปิ๊ง เหมือนกับ อารมณ์เดียวกับ จมูกมี ขี้มูกเต็มรูจมูกอะ <laughs> แล้วหายใจไม่สะดวก แล้วทีนี้ เราแคะออก เอาออกเคลียร์ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็หายใจโล่ง อารมณ์เดียวกัน โอเคครับ เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย